มาทำเสื้อมัดย้อมกันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีถุงมือค่ะ เสื้อขาวค่ะ ตะเกียบค่ะ หนังยางหลายเส้นค่ะ แล้วก็สีใส่น้ำใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เสื้อกันเลยค่ะ ใช้ตะเกียบเสื้อของเรา ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราต้อง เอาเสื้อของเราไปชุบน้ำให้หมาดๆนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยมัดนะคะ มัดให้แน่นๆเลย ถ้าเราอยากได้ลายสีเยอะแค่ไหนเราก็ต้องมัดให้เยอะๆเท่านั้นนะคะ
ที่เราทำในวันนี้นะคะ ลายจะออกมาเป็นวงกลมค่ะ นอกจากแบบที่เราทำแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบเลย ทั้งสี่เหลี่ยมรูปหัวใจขึ้นอยู่กับเวลาที่เราพับค่ะ
ค่ะลง
ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ต่อไปสีอะไรดี
สีชมพู
เทเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
สีต่อไปค่ะ
สีต่อไปสีม่วงค่ะ
สองช่องนี้เลยค่ะ
สีต่อไปสี ส้มค่ะ สองช่องสุดท้ายแล้ว
ใส่เลย
สวยมากเลย
แล้วเราก็จะพลิกมาเติมสีข้างหลังนะคะ
ฟ้าเหมือนเดิม
ใส่อีกค่ะ ใส่อีกค่ะ เยอะๆเลยค่ะ
ต่อไปสีชมพู
สองช่องนี้เลยค่ะ
สีต่อไปสีม่วงค่ะ
ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ม่วง ต่อไป
สีเหลืองค่ะ
สีส้ม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเราจะใส่ถุงเอาไว้นะคะ
แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาล้างเสื้อกันนะคะ แล้วก็แกะหนังยางค่ะ ล้างเลย
ล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ จนกว่าสีจะไม่ตกออกมา แล้วก็ซักได้ตามปกติค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะหนังยางกัน
ค่อยๆแกะหนังยางออกทีละเส้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะออกมาเป็นยังไง
ของเรานะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้านะคะ นี่ด้านหลัง